สวัสดีครับสวัสดีแม่พันธุ์นะ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ครับผม
ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของแม่พันธุ์แล้วก็มาแสดงความดีใจเดี๋ยวเอาหลักฐานให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเนาะเมื่องวดก่อนนะครับถูกถูกบนล่างเลยใช่ไหมแม่เดี๋ยวแม่ยกให้ดูหน่อยแม่
จ้ะ
ที่ว่าเขามาบอกเป็นตัว สามหนึ่งแปด ยังจำได้เลยเนาะ
สามหนึ่งแปด จำแม่นตัวนั้น
แล้วก็เป็นเลขธูปเนาะแม่เนาะ
อืม
จ้ะ
ก็คือได้ทั้งสามหนึ่งแล้วก็หกห้าโอ้งวดก่อนเลขทูปนี่หกห้าแล้วก็เลขความฝันสามหนึ่งแปดใช่ไหมแม่
ใช่
อ่าเท่าเท่ากับเลขแม่ในถูกทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมแม่
ถูกข้างบนข้างล่าง
แม่ยกยกขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ไหมแม่อืม
ถ้าเอฟ ซี ตัดเป็น
ถ้าตัดเป็นก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
อ่าครับเอาเอาลงก็ได้แม่ก็คืออันนี้เป็นหลักฐานเก่าเนาะเมื่อกี้ที่คุณแม่นี่ให้ไว้งวดก่อนนะครับแล้วมันถูกงวดที่เท่าไหร่แล้วแม่
จ้ะ สิบห้าแล้ว
สิบห้างวดแล้ว
จ้ะ
อืมสิบห้างวดแล้วยังไม่ทันได้หลุดเลยเนาะแม่เนาะ
ยังไม่หลุดเลย
จำได้เลยถ่ายกันตรงกอกล้วยสิบสองงวด
เออก่อนอืม
ผ่านมาแล้วสามงวดยังไม่ทันได้หนีกันไปไหนเลยสิบห้างวดซ้อนใช่ไหมแม่
จ้ะ
อืมไม่ธรรมดาเลยงวดนี้มาบนล่างเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ ฝันแม่นเดะเนาะแม่เขามาบอก
อืม
สามหนึ่งแปด แม่นบ่แม่
สามหนึ่งแปดพูดอยู่นั่นแหละไปคุย
อืม
ค่ะ
กันตรงสามแยกอีก
เออย้ำแล้วย้ำอีกเนาะแม่เนาะ
ย้ำแล้วย้ำอีกบอกว่าให้ออกให้ออกสามตัวออกแค่สองตัวเนาะ
ค่ะ
อืม
ไอออกตัวที่แม่ไม่ชอบ <laughs> แม่ชอบตัว
อื ม
ตัวที่ชอบไม่ออก
ครับเนาะก็คือกำลังคุยกันตอนนี้ฝนก็ตกพอดีถ้าถ้าเสียงเสียงฝนมันดังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยเนาะ
ค่ะ
อ่านะครับก็คือว่าคุณแม่เนี่ยจุดธูปตรงนี้ได้หกห้าสี่อีกแต้มหนึ่งจะได้สามตัวโต๊ดเนาะแม่เนาะ
ใช่
ขอตาที่บ้านแม่นมากเลยอยู่จุดอยู่นาก็แม่นจุดอยู่นี่ก็แม่นใช่ไหมแม่
อืม
แม่นเท่ากัน
อ๋อครับแม่นเท่ากันเลยแต่อยู่ไหนนี่ใกล้เคียงสามตัวมากที่สุดแม่
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านอยู่ที่ภูมิบ้าน
อ๋อ
จะเฉียดแต้มหนึ่งตลอด
อืมครับเอา เอฟ ซี ท่านไหนเนาะที่ว่าอยากร่วมค่าผลหมากรากไม้งานอันจัดพิธีของอาจารย์น้อยก็ติดต่อเบอร์โทรได้เลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เผื่อมีคนมีโชคมีลาภกับคุณแม่อย่างนี้นะครับผมแอดมินก็เชื่อนะครับว่าต้องมีคนถูกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
อ่ามีคนถูก
จ้ะ
คนดูอยู่นะ
เออ
เนาะค่ะเนาะ
มีคนถูกบ้างไหมแม่
ถูกเยอะอยู่
ถูกเยอะอยู่อืมเขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมแม่
โอ้ยเสียดายไม่ได้สามตัว
อืมแต่ว่าเขาตัดตัดเล่นอยู่เนาะแม่เนาะ
ได้แค่สองตัว เขาตัดไปแต่ก็มันก็หลายตัวเนาะเขาก็ได้คนละนิดละหน่อย
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ตัวละยี่สิบ
อ่า ก็ได้คนละยี่สิบ
ยี่สิบสามสิบแล้วแต่กำลังทรัพย์เพราะว่าเขา
เออ
ไปไสแม่
ไม่ค่อยให้เซ็นกัน
อืม ครับ ครับผม ก็คือเขาได้น้อยกัน แต่ว่ามันถูก สอง ตัวเนาะแม่เนาะ
จ้าได้บนล่างสองตัว
อืม ครับ โอ้ แต่ว่าถ้าทุนถูกบนล่างก็ไม่ขาดทุนเนาะแม่เนาะ
ไม่ขาดถ้าขาดก็ขาดขาดจะจะขาดอีกขาหนึ่งขาหนึ่งก็ต้องได้กำไร
อืม
แต่ว่าเราใกล้สามตัวนี่หลายงวดแล้วนะคะ
ใช่ไหม
จ้า
เนาะ
อืม
มันจะขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งอย่างนี้แหละ
ของ ครับ ของคุณแม่นี่หวิดถูก
เลขถูก
สาม ตัวมา สองสาม งวดแล้ว
บิดบิด
อืม เออ หวิด ๆ แต่ว่าถูก สอง ตัวนี่บนล่างหลายงวดเหมือนกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
สิบสี่สิบห้า งวดซ้อนแล้วนะครับของคุณแม่เนาะ อืม ครับ วันนี้ก็มาแสดงความดีใจชุดต่องวดของคุณแม่ ไหนว่าคุณแม่ฝันดีแล้วใช่ไหมแม่?
เมื่อคืนฝันว่าทุ่งนาเขายกบ้านสองหลังหลังหนึ่งยกในนาอีกหลังหนึ่งยกอีกนาหนึ่งนาที่ติดกันของที่เขาขึ้นตำบลสี่เหลี่ยมเขาอยู่หมู่สาม
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะแล้วทำไมมายกบ้านติดกับนาฉันตรงนี้ก็ง่ายเลยจะได้ขอใช้น้ำด้วยเขาว่างี้ในความฝัน
อืม
เออไม่เป็นไรหรอกเราไม่ห่วงน้ำอยู่แล้วใครอยากใช้ก็มาเอาท่อมาต่อใช้ไปเลยในความฝันพูดกันอย่างนั้นแม่ก็ตื่นขึ้นมาเนาะนอนตีสองแล้วตื่นขึ้นมาก็เกือบหกโมงตีห้ากว่า
ค่ะ
ทีนี้หลานก็ชวนพี่เขยก็ชวนไปบ้านกรวดเลยถือโอกาสไปซื้อไม้ตื่นขึ้นก็ไปเลยอยู่บ้านเพิ่งจะมาให้อาหารบริวารหมาแมวเมื่อกี้นี้
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะแม่จะตีตัวไหนดีเนาะถ้าเป็นภาษาลาวเขาจะว่าเฮือนห้าเฮือนหก
อืม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ก็สองหลังเอาเอาคร่าวๆไปก่อนนะ เอฟ ซี เอาหกห้าสองไปก่อน
อื
หนึ่งหางเนาะ
ม ครับ
ตีความฝัน
ตีความฝันของคุณแม่เมื่อคืน
จ้า
ฝันคืนทับงวดเลยเปล่าแม่
ทับงวดเลย
โอ้
ตอนตีสองแม่ฝันหลับลงก็ฝันเลย
ครับ อ๋อ เห็นคุณแม่บอกว่าจะฝันแม่นคืนทับงวดกับคืนโค้งสุดท้ายใช่ไหมแม่?
ถ้าคืนโค้งสุดท้ายวันออก
อืม
อืม
อย่างนั้นแหละ
ครับ
ตอนตอนกลางๆก็ไม่ให้เกินสามวันให้หลัง
ค่ะ
เหมือนวันนั้นอะสามหนึ่งแปดเนี่ย
ครับ
ให้หลังมาสามวันหรือสี่วันเนี่ย
อืม มันแล้วแต่บางช่วง บางช่วงก็ฝันแม่นมากเลยใช่ไหมแม่?
จ้ะถ้าเขาบอกเป็นตัวนะ
อืม ครับ
ตัดซื้อสองตัว
ค่ะ
สามตัวไม่ค่อยจะมาให้
อันนี้เหมือนฝันว่าเขามาขออยู่ด้วย
อืม
อย่างงี้ใช่ไหมคะแม่?
เขาบอกเขามาชวนไปเที่ยวเนาะวันนั้น มาขออยู่ด้วย ไม่ได้ว่ามาขออยู่ด้วยนะ
มาขอใช้น้ำด้วยอย่างงี้เนาะ
มาขอใช้น้ำด้วย
อืม
อืมค่ะ
ปลูกตรงนี้แหละ ขอใช้น้ำด้วยเด้อ ก็เออ ก็เอาท่อมาต่อเอาไม่เคยหวงหรอก เกี่ยวกับทุ่งนา ก็เลยว่า เออ ตื่นขึ้นมาแล้วมันก็สว่างแล้วเนาะ พี่เขยเขาก็โทรมาว่าจะไปไหมบ้านกรวดน่ะ วันนี้แม่ไปเอาปุ๋ย เอาไม้มาทำคอกน้องควายให้เสร็จ แล้วก็ไปเอาปุ๋ยมาใส่รอบสุดท้าย
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะตั้งท้องแล้วเนาะ
อืม
เลยถือโอกาสติดรถกับเขาไป เขาไปแต่เช้าเขาเพิ่งได้กลับตอนบ่ายเมื่อกี้นี่
อืม
มาถึงแป๊บหนึ่งแอดมินก็มาถึง
ครับ
คุณแม่ก็เลยตีเป็นหกห้าสองใช่ไหมคะแม่
ก็เลยว่า ใช่
หรือว่าไปสลับเอาก็ได้ใช่ไหมคะแม่
ก็เลยตีเอาหกห้าสอง
หกห้าหกสอง
หกห้าสองเก้าห้าสอง ด้วยไหมแม่ เนาะ
ใช่
หกห้าสอง เก้าห้าสอง กันไว้สักตัวหนึ่งเนาะแม่เนาะเผื่อมันกลับหัวกลับหาง
จ้ะ
สังเกตลัทธิคุณแม่จะไม่ค่อยเหมือนใครเนาะแม่เนาะ
แม่ก็ตีตามความฝัน
เออ ตามลัทธิเจ้าของเนาะแม่เนาะ
เออเออ
จ้ะ
เป็นไร เออเอออะไรล่ะ เออโอ้โอ้
เรานิ้วนิ้วจีบเข้านะเออ
โอ้เล็บเกาะออกไม่ได้ เออ เออ เออ
เขาไม่กรีดเล็บ
ดูดิ
เออ ตามลัทธิคุณแม่ สังเกตที่คุณแม่ตีเลขแม่นนะ เป็นเพราะลัทธิของคุณแม่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออ ที่มันถูกๆมาเนี่ย สิบสี่ สิบห้างวดนี่มันเป็นลัทธิของคุณแม่โดยตรงเลย ถ้าให้คนอื่นตีไม่ได้ตีแบบนี้ใช่ไหมแม่
เขาก็จะตีไปอีกอย่าง
เออ ของใครของมันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คุณแม่ก็เลยว่าชอบตัวนี้ หกห้าสอง เก้าห้าสอง เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออ นะครับ สิบ สิบสี่ สิบห้างวดนี้มันไม่ธรรมดาแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
สิบห้างวดซ้อนเนาะแม่เนาะ
ถ้าแม่ตีความฝันออกหมดนะ ก็คงจะได้สามตัวงวดนั่นแหละ
เออ
แต่แม่ก็โง่โง่แม่ตีได้แค่สองตัว
แต่ว่าถ้าตีแม่นๆนี่มันไม่ใช่มันจะยี่สิบงวดแล้วบ่แม่ เนาะ ที่แอดมินมาถ่ายนะเนาะ
เมื่อก่อนใช่ เมื่อเมื่อตอนไปเอาตาฟ้าผ่าน่ะ ไปขอก็ตาฟ้าผ่า
อืม
ตอนนั้นก็ฝันแม่นแต่ไม่ได้นับเพิ่งมานับตอนไปขอตาที่นาเราเนาะ
ครับ อืม
ค่ะ
เริ่มนับตั้งแต่งวดนั้นเนาะ จนจนถึงงวดนี้นี่
จ้า
สิบห้างวดซ้อน
จ้า
อืม นะครับ
แล้วสำหรับการจุดธูปในงวดนี้คุณแม่จะจุดอยู่ที่บ้านหรือว่าที่นาคะแม่
แม่ต้องปรึกษากับลูกก่อนว่าเขาจะว่างพาแม่ไปทุ่งแม่ก็อยากไปขอตาท่าน ท่านก็มาเข้าฝันวันนั้นท่านก็มาเข้าฝันนะเกี่ยวกับทุ่งนาเนาะตอนที่ใกล้ๆหวยจะออกอ่ะ
ค่ะ อืม
อืม
เมื่อคืนก็ฝันเกี่ยวกับทุ่งนา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝันเกี่ยวกับหนองน้ำเพราะว่าศาลปู่นี้อยู่ติดกับหนองน้ำใช่ไหมคะอืม
อยู่ติดสระน้ำสระน้ำของแม่นั่นแหละ
อืม
เอามาสร้างไว้ใกล้ๆตรงนั้น ท่านจะได้ร่มรื่น
อืม
ค่ะ
ก็เลยว่าทำไมถึงฝันเห็นคนมาขอใช้น้ำด้วย
อืม
ก็เลยไม่หวงหรอกเอาไปเถอะ
หรือเพิ่นมาเอิ้นให้ไปขอเลขบ่จักแม่
นั่นแหละ
อืม
เนาะ เพราะว่าหนองน้ำ เพิ่นก็อยู่ข้างหนองน้ำนะคะ
จ้ะ
แล้วเป็นคนแก่ไหมคะแม่
คนรุ่นเท่าแม่สีนี่แหละ
อื
ไม่แก่เราเท่าไหร่เนาะ
ม
ผู้ ผู้หญิงหรือผู้ชายคะแม่
ผู้หญิงนาติดกันน่ะนาทางบ้านสี่เหลี่ยมทางตำบลสี่เหลี่ยมเขามีนาติดกับนาแม่น่ะตรงนั้นมาปลูกบ้าน
อืม ก็คือใน ในความเป็นจริงเขายังมีชีวิตอยู่เนาะแม่เนาะ
ยังยังมีชีวิตอยู่มาปลูกบ้านหลังใหญ่เลยนะปลูกหลังไม้อย่างหลังใหญ่นี่สวยทีนี้เออได้บ้านแล้วไม่ได้น้ำใช้จะขอใครเนาะแม่ก็เดินไปเห็นพอดีก็บอกเลยว่า
อืม
ยายเขาพูดภาษาพื้นบ้านเนาะ
ค่ะ
ยายข่อยขอน้ำใส่น้ำเจ้าเนเด้อเพราะว่า
อืม
ข่อยยังบ่ทันได้เจาะได้ขุดเออเอา
ค่ะ
อืม
ไปโลดเอาท่อมาต่อเอาแม่ก็ว่างี้
อืม
อืม
บ้าน บ้านไม้ใช่ไหมคะแม่ที่เขาทำ
บ้านไม้หลังใหญ่เลยเหมือนบ้านเราที่เขายกบ้านหลังใหญ่ๆนั่นแหละเพราะว่าอู้
ค่ะ
อืม
บ้านเธอทำไมสวยยังมายกตอนไหนนี่ในความฝันคุยกับเขา
บ่แม่นมีผู้มาอยู่ ขออยู่นำศาลตาบ่เนาะ
อืม
จะมาขอ
<chuckles>
โอ้โหลุก
เออ
ค่ะ
จะมีบริวารที่ไหนมาขอติดตามอยู่ด้วยก็ไม่รู้แหละ
เออ ศาลที่อาจารย์น้อยไปตั้งให้น่ะบ่แม่
ใช่
เพราะว่าศาลใหญ่มากเลยนะคะ
อืม ถ้าจะมาอยู่นี่จะเป็นใครแม่
ก็ลูกหลานเขตเขตนั้นแหละ
ลูกหลานเพื่อนหรือเปล่าเนาะแม่เนาะอืม
ยังรอถามเขาสื่อสารกันดูก่อนลูกน้อยก็สื่อสารว่าจะเป็นลูกหลานเขตทางไหนตะวันออกหรือว่าทางทิศเหนือเพราะลูกหลานเขาเยอะนะ
อืม
เข้ามาเป็นขบวนเลยเมื่อก่อนที่
อืมค่ะ
อืม
ยายเล่าให้ฟังขบวนหนึ่งน่ะที่ขนสมบัติลงมาเหมือนแล้วขนเหมือนที่เขาให้เอาสมบัติมาไว้เป็นเสบียงไว้ภายภาคหน้า
อืม
ค่ะ
ลักษณะอย่างนั้น
อืม ก็คือตั้งแต่คุณแม่ไปอยู่ที่นา คุณแม่ฝันเห็นผีนามาเรื่อย ๆ เลยใช่ไหมคะแม่ ฝันเห็นปู่
ถ้าจะไปนอนเล่นน่ะสมมตินะถ้าไปเลี้ยงควายแม่ไปนอนเล่นอย่างนี้
ค่ะ
มันเผลอนอนเลยเวลาที่จะเอาควายเข้าคอก
อืม
ก็มีนกมาร้องเตือน
ค่ะ
นกแหละส่วนมากเป็นนกจะเป็นนกกระปูดมั่งเป็นอีกามั่งเราก็รู้สึกตัวก็เออควายก็นู่นก็จะถึงเกือบถึงบ้านแล้วนะเราเผลอนอนในในเปลอะเนาะที่ไปผูกไว้จะเป็นลักษณะนั้นน่ะ
อืม ครับ
ท่านท่านก็ดูเราทุกวันนะถ้าเราไปอยู่ตรงนั้น
เออ เขาก็คอยดูคอยบอกตลอดเนาะแม่เนาะ
ท่านก็จะลงคอยดูคอยบอกอืม
อืม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางความฝันของคุณแม่ด้วย เดี๋ยวจะพาไปจุดธูปอยู่นาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ อืม
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณแม่เป็นความฝันนะคะ ยังไงก็เข้ามาฝากกดติดตามเลขธูปด้วยนะคะ ให้กดติดตามทางช่องไว้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ